โอเค สวัสดีนะ คือวันนี้จะมาสอน double click นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณจับเมาส์อย่างนี้ แบบนี้นะครับ แล้วให้คุณ ของผมครับ ตอนเวลา มันจะสามารถ moonwalk god bridge ได้นะ แต่ถ้า Mystery Bridge ยังไม่แน่ชัดนะ แต่ก็จะอาจจะได้ไม่กี่บล็อกนะ บางครั้งผมก็ได้สัก10กว่าบล็อกนะ เวลา moonwalk สำหรับผมอยู่ที่8-10 CPS นะครับ อุ้ย ยาวอยู่นะมีส่วนใหญ่มัน moonwalk ง่ายกว่า god bridge นะครับ แต่ผมยังไม่ค่อย god bridge เนี้ย ผมไม่เน้นเวลานะ จะเน้นที่แบบมัน god bridge จริงป่ะ คุณก็ซื้อเมาส์ Logitech หรือเมาส์แบบลาคอนอะไรมาก็ได้นะ แต่ Razer ยังไม่แนะนำ เอ้ย ไม่ได้แนะนำนะครับ Razer ยังไม่แน่ชัดนะ ว่าทำได้หรือเปล่า โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมลองมาทำตามมาได้เลยนะ ทำอย่างนี้ครับ ทิ้งน้ำหนักไปที่เมาส์เลยนะ บางครั้งก็จะ คือตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่า